ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้ามาปฏิบัติหน้าที่เป็นวันแรกตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาโดยมีข้าราชการของกระทรวงให้การต้อนรับจากนั้นสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้ดูจากหน้าตาและสายตาอบอุ่นส่วนเรื่องการแก้ปัญหาที่ดินสปก.ระหว่างกระทรวงทรัพยากรและกระทรวงเกษตรขอให้ได้พูดคุยกับผู้รับผิดชอบโดยตรงก่อนเรามาเพื่อแก้ปัญหาไม่ได้สร้างปัญหาส่วนนโยบายแรกที่อยากจะทำมีหลายเรื่องเพราะเกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนของประชาชนสิ่งที่ต้องทำควบคู่ไปกับการแก้ปัญหาคือการดูแลข้าราชการและลูกจ้างประจำในกระทรวงการดูแลเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหรือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องทำควบคู่กันไปต้องมีความสัมพันธ์การแก้ปัญหาในหน้าที่พร้อมลั่นจะหักปลายปากกาผลโพลที่สำรวจคะแนนนิยมพรรคตก ตำรวจสอบสวนกลางรวบชายหนีคดียิงคู่อริเหตุวิวาทปางตายหวังคดีขาดอายุความสุดท้ายจนมุม โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ที่ 79/2558 หลังพกพาอาวุธปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ไปท่องเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งเกิดทะเลาะวิวาทกับกลุ่มผู้เสียหายก่อนทำร้ายร่างกายและใช้อาวุธปืนยิงใส่กลุ่มผู้เสียหายถูกจับกุมได้พร้อมพวกยื่นขอประกันตัวแล้วหลบหนีคดีใกล้หมดอายุความแต่สุดท้ายไม่รอดถูกจับกุมได้เบื้องต้นยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงแต่ยังไม่เคยถูกจับตามหมายจับนี้มาก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจนำส่งศาลอาญากรุงเทพใต้ สัสดีร้องสื่อกระบะซิ่งปาดหน้าชนคุณพ่อวัย 74 ปีขณะขี่รถจักรยานยนต์ล้มกระแทกพื้นขับหนีไม่รับผิดชอบ โดยผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากสัสดีอำเภอบางบัวทองว่าพ่อขี่รถจักรยานยนต์ถูกกระบะเฉี่ยวชนแล้วหนีจนได้รับบาดเจ็บพลเมืองดีช่วยเหลือปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลบางกรวยโดยลูกของผู้เสียหายกล่าวว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ผู้ขับรถกระบะซึ่งเป็นคู่กรณีไม่ได้มีความรับผิดชอบหรือจิตสำนึกที่จะหยุดรถมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแม้จะไม่รุนแรงถึงขั้นเป็นอันตรายถึงชีวิตแต่ก็ทำให้เกิดบาดแผลทั้งร่างกายและจิตใจต่อครอบครัวตอนนี้ครอบครัวกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่เกิดขึ้นโดยทราบรุ่นและลักษณะของรถกระบะที่ก่อเหตุแล้วแต่อยู่ระหว่างการติดตามหาทะเบียนรถที่ยังไม่ชัดเจนยืนยันไม่ยอมให้เรื่องนี้ผ่านไปโดยไม่มีการรับผิดชอบหลังเกิดเหตุก็ได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางกรวยขอความร่วมมือให้ตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุให้เขามารับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ยังคงอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรีตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ขีดเส้นตายจับ2โจพี่น้องไล่ฟันเพื่อนบ้านให้ได้ภายใน15 วัน กรณีนายสมศักดิ์ถูกสองโจพี่น้องไล่ฟันขณะนั่งกินข้าวและถูกนายยักษ์ขี่รถจักรยานยนต์เอามีดมาจ้วงแทงโชคดีไม่โดนซึ่งดร.ปรเมศลงพื้นที่มาพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในซอยและคนที่เห็นเหตุการณ์เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าที่จะให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเพราะกลัวอิทธิพลของสองพี่น้องนี้เบื้องต้นผู้เสียหายได้ไปแจ้งความไว้ที่สภ.รัตนาธิเบศร์ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยืนยันว่าจะจับกุมตัวผู้ก่อเหตุสองโจรนี้มาดำเนินคดีให้ได้ภายใน 15 วันขณะที่นายสมศักดิ์ก็บอกว่ารู้สึกสบายใจขึ้นมากเพราะกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมและต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวงมาโดยตลอด พ่อเมืองน่านเอาจริงกับผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียนในพื้นที่ นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเรียกเจ้าหน้าที่ขนส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียนในพื้นที่หารือร่วมกันเรื่องความปลอดภัยให้กับเด็กและนักเรียนโดยการประชุมครั้งนี้ก็เพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการของผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียนเพื่อที่จะให้หน่วยงานราชการเข้าไปแก้ไขปัญหาในด้านใดบ้างและพูดคุยขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียนทั้งหมดปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของรถรับส่งนักเรียนเร่งดำเนินการให้ถูกต้องโดยทางจังหวัดจะอำนวยความสะดวกในการขอใบอนุญาตรับส่งนักเรียนจากเดิมต้องไปขอตามสถานศึกษาเปลี่ยนเป็นสามารถไปขอใบอนุญาตรับส่งนักเรียนได้ที่ศึกษาธิการจังหวัดน่านได้เลยเพื่อลดขั้นตอนการขอใบพร้อมย้ำคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กนักเรียนเป็นที่สุด โดยให้ดีเดย์เปิดภาคเรียนใหม่ประมาณเดือนพฤศจิกายน 2567 ให้รถรับส่งนักเรียนทั้งหมด 156 คันต้องได้รับใบอนุญาตให้ใช้รถในการรับจ้างรับส่งนักเรียนครบถ้วนทั้งหมด ปิดท้ายกันที่เรื่องดีๆของคุณยายกันบ้างค่ะคุณยายสุดดีใจค่ะได้ไฟทางในชุมชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมและเฝ้าระวังในพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีได้ให้เจ้าหน้าที่นำไม้แผ่นเข้าไปทำทางเดินให้กับประชาชนพร้อมติดตั้งไฟตามทางเดินเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในชุมชนช่วงน้ำหลากซึ่งประชาชนในชุมชนก็ได้ฝากขอบคุณนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีที่เข้าถึงประชาชนในช่วงที่ลำบากได้อย่างทันท่วงทีซึ่งนางลำพึงวิหวาอายุ 83 ปีที่มีบ้านพักอาศัยนอกคันกั้นน้ำบอกว่าในปีนี้ท่านนายกสั่งการให้เจ้าหน้าที่นำไม้มาทำทางเดินให้ประชาชนในชุมชนเพื่อยกพื้นสูงหนีน้ำและทำไฟตามทางเดินให้ชุมชนอีกเพราะที่ผ่านมาจะลำบากมากในช่วงน้ำท่วมแต่ละปีมีทั้งงูทั้งตะขาบที่มากับน้ำอีกทั้งชุมชนที่ตนพักอยู่นอกคันกั้นน้ำต้องทนกับเรือที่วิ่งสัญจรไปมาทางน้ำที่ขับเร็วจนคลื่นซัดมาแต่ละครั้งบ้านแทบพังอยากขอความเมตตากับคนขับเรือให้ขับเรือช้าลงหน่อยเพราะประชาชนยังได้รับผลกระทบอย่างมาก
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ